เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเช้าวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงเช้าวันนี้ เอาเรื่องยังไงสะเทือนรังโฮจิมินห์ทีมชาติไทยตอบรับดวลศึกสามเส้าที่เวียดนามนะโดยการนี้ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์บนแผ่นดินเวียดนามนะฮะเมื่อทัพช้างศึกทีมชาติไทยเตรียมจะลงแข่งขันศึกสามเส้าฟุตบอลณเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนและจะมีสามทีมเข้าร่วมการแข่งขันในรูปแบบที่เรียกว่าพบกันหมดประกอบไปด้วยทีมชาติเวียดนามที่เป็นเจ้าภาพทีมชาติไทยและก็ทีมชาติรัสเซียท็อปอันดับที่ สามสิบสาม ของโลกในขณะนี้ซึ่งการแข่งขันดังกล่าวจะมีการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งซึ่งมีผลต่อทีมชาติไทยที่จะขึ้นอันดับท็อปหนึ่งร้อยของโลกที่สำคัญหากอิจิอิสามารถพาทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติรัสเซียได้มีสิทธิ์ที่จะทำให้ทัพช้างศึกนั้นขึ้นไปถึงท็อปอันดับที่เก้าสิบของโลกในครั้งนี้เลยทีเดียวนะโอ้โหเป็นว่างานนี้งานนี้คงจะเหนื่อยแล้วนะฮะเชียร์คงจะสนุกอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนกัมพูชาหลังยอดทีมแกร่งของพวกเขาบุกไปพ่ายยับให้กับทางด้านของทีมชาติบุรีรัมย์ทีมแชมป์ของประเทศไทยโดยพนมเปญคราวยอดทีมแกร่งจากกัมพูชาบุกเยือนทีมช้างอารีนาพบกับทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์ทีมแชมป์ของประเทศไทยปรากฏว่ายอดทีมแกร่งกัมพูชาเนี่ยพ่ายแพ้อย่างย่อยยับให้กับบุรีรัมย์ไปมากถึง หนึ่งต่อห้าโดยกันนี้เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลกัมพูชาหลังยอดทีมแกร่งของพวกเขาบุกไปพ่ายกับทางด้านของบุรีรัมย์ทีมแชมป์ประเทศไทยกันสักหน่อยนะฮะเริ่มไปที่คอมเมนต์แรกกันก่อนก็แล้วกันไม่เป็นไรระดับมันต่างกันนิดหน่อยลองกับทีมที่แข็งแกร่งนั่นก็ดีแล้วคอมเมนต์ต่อมาชนะแฟน พี วี ซี อย่าบอกว่าวันนี้ทุกคนเล่นได้ดีแล้วคอมเมนต์ต่อมาในการเผชิญหน้ากับตาทีมใหญ่ของภูมิภาคทำให้พนมเปญคราวนั้นได้เรียนรู้การเล่นบอลที่เร็วขึ้นคอมเมนต์ต่อมาแค่แมตช์กระชับมิตรเท่านั้นนาคอมเมนต์ต่อมาทำไม่ดีมากแล้ว คอมเมนต์ต่อมาทำไม่ดีแล้วนะพยายามเจองานหนักเข้าไว้คอมเมนต์ต่อมาเป็นเพียงแค่การทดสอบผู้เล่นหรือไม่คอมเมนต์ต่อมาฝั่งบุรีรัมย์กับของไทยแข็งแกร่งมากจนเกินไปคอมเมนต์ต่อมาเป็นเรื่องยากปรินาที่จะเก็บชัยชนะที่บุรีรัมย์ในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมา นักเตะออกอาการกลัวและก็ส่งบอลได้ไม่ดีพอคอมเมนต์ต่อมาทีมเราอยู่ในระดับที่แตกต่างจากทางฝั่งบุรีรัมย์เป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาทีมไทยทำให้เราเองก็ได้รับบทเรียนที่สำคัญในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาประสบการณ์ครั้งใหม่เลยนะคอมเมนต์ต่อมาพยายามอีกครั้งก็แล้วกันคอมเมนต์ต่อมาพวกเขาเล่นได้ดีเกินไป คอมเมนต์ต่อมา pre-season เป็นการทดสอบผู้เล่นในครั้งนี้ และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่ามีผู้เล่นใหม่ติดต่อมากเกินไปในครั้งนี้อ่าถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็เป็นการพูดถึงความคิดเห็นที่พนมเปญข่าวทีมตัวแทนจากทางด้านของฝั่งกัมพูชาเจอกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมตัวแทนจากประเทศไทยก็โดนทางทีมตัวแทนจากประเทศไทยนะฮะซัดกันยับไปถึง ห้าต่อหนึ่ง เลยนะแต่ว่ากัมพูชาเองนั้นก็สามารถตีไข่แตกได้ตั้งหนึ่งลูกเพราะฉะนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอย่างแน่นอนครับถือว่างานนี้ค่อยๆพัฒนากันไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงซูเปอร์บิ๊กแมตช์ฟุตซอลลีกห้องเย็นท่าข้ามดวลเดือดกับทางด้านของฝั่งบริเวณชลบุรีโดยการนี้แชมป์เก่าไร้พ่ายห้องเย็นท่าข้ามเทิดศักดิ์เจริญพงศ์วรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์เวนเดลไบรอันโกเมสเปิดบ้านพบกับด้านดวลมหาอำนาจแชมป์สิบเอ็ดสมัยฉลามตัวเล็กบูเวฟชลบุรีโดยการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ แมตช์เดย์ที่สอง ในการแข่งขันในช่วงกลางสัปดาห์ในวันพุธที่ผ่านมามีแข่งครบทั้งเจ็ดคู่นะฮะซูเปอร์บิ๊กแมตช์สนามแตกต่อเนื่องเป็นนัดที่สองแล้วของฤดูกาลที่ห้องเย็นท่าข้ามสนามชัยจังหวัดสมุทรสาครเทพพระชัยห้องเย็นท่าข้ามแชมป์เก่าแบบไร้พ่ายเปิดบ้านเกมแรกต้อนรับการมาเยือนของฉลามโต้เล็กบริเวณชลบุรีมหาอำนาจแห่งวงการฟุตซอลไทยลีกเจ้าของแชมป์สิบเอ็ดสมัยคิกออฟในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ตเจ็ดนะฮะโดยทางด้านของทีโก้นูเนสรัมกุนซือห้องเย็นท่าข้ามที่ประเดิมซีซั่นด้วยสามแต้มแรกกับการบุกไปชนะราชภัฏเพชรบุรีไปหกต่อหนึ่งขึ้นนำจ่าฝูงหลังจบนัดแรกโดยทางด้านของสถิติไร้พ่ายต่อเนื่องเป็นนัดที่ สิบเจ็ด แล้วเกมนี้ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนแต่ว่าต้องเช็คกันฟิตกันสักหน่อยโดยเวนเดลเมนเดสตัวจี๊ดทีเด็ดมีอาการบาดเจ็บจากเกมแรกในครั้งนี้แต่คาดการณ์กันว่าน่าจะฟื้นทันส่วนที่เด็ดอีกอย่างของทางด้านของไบรอันโกรเมชที่เบิ้ลไปสองประตูนัดแรกเนี่ยรวมถึงเทิดศักดิ์เจริญพงศ์กัปตันทีมและก็วรศักดิ์ศรีบรังไพโรจน์และก็สราวุธพาราพฤกษ์อดีตสองผู้เล่นบลูเวฟชลบุรีที่พร้อมลงซัดทีมเก่าในคู่บิ๊กแมตช์ในวันพุธนี้ด้านโค้ชมอสสรันเพิ่มพูนกุนซือของบลูเวฟชลบุรีประเดิมสนามนัดแรกเปิดบ้านแพ้การท่าเรือ เอ เอส เอ็ม หนึ่งต่อสอง ในเกมเกมนี้ไม่มีทางเลือกสั่งทุบหม้อข้าวหวังจะบุกไปมีแต้มให้จงได้เกมนี้นำทัพมาโดยวรณชัยจูนวงสุขสุภวุฒิเชิญกลางอภิวัฒน์แจ่มเจริญปานัทกิติพานุวงศ์รวมไปถึงกฤษอารัญสัญลักษณ์โดยมีกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วคอย support ในชุดที่สองโดยซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะฮะคู่ระหว่างทางด้านของห้องเย็นท่าข้ามพบทางด้านของบรูเวชชลบุรีทางด้านของมิเกลบราดิโกกุนซือทีมฟุตซอลทีมชาติไทยยังคงอยู่ที่ต่างประเทศก็เตรียม scout ฟอร์มนักเตะที่มีลุ้นติดทีมชาติไทยเตรียมจะสู้ศึกฟุตซอลโลก สองพัน ยี่สิบสี่ ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เช่นเดียวกับทีมสตาฟโค้ชที่ประจำการอยู่ในไทยก็จะสเกาต์นักเตะในครั้งนี้ด้วย ในส่วนของสนามแข่งขันท่าข้ามสนามชัย จังหวัดสมุทรสาคร เป็นที่คาดการณ์กันว่าจะเป็นสัปดาห์ที่สองที่จะเกิดปรากฏการณ์สนามแตก ผู้ชมเข้าในสนามเต็มความจุ โดยบัตรเข้าชมจะขายอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาท ทุกที่นั่ง ส่วนตั๋วปีของเจ้าบ้าน ห้องเย็นท่าข้ามเปิดขายราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยจะได้เสื้อแข่งขันของทีมหนึ่งตัว พร้อมเข้าชมทุกแมตช์ในบ้าน ซึ่งเกมระหว่างห้องเย็นท่าข้ามพบกับด้านของบริเวณชลบุรี จะเปิดเป็นแมตช์ที่มีนักกีฬาทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ดวลกันเองแบบเต็มสนาม โดยสถิติในการพบกันของทั้งสองทีมในสามฤดูกาลหลังสุด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลกแรกชลบุรี เอฟ ซี แพ้ห้องเย็นท่าข้ามไป สองต่อสาม เลกสอง ห้องเย็นท่าข้ามแพ้บริเวณชลบุรีไป หนึ่งต่อเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง เลกแรกบริเวณชลบุรี ชนะห้องเย็นท่าข้ามไป สามต่อหนึ่ง เลกสอง ห้องเย็นท่าข้ามเสมอบริเวณชลบุรีไป สองต่อสอง และก็ปี สองพันยี่สิบสาม เลกแรกห้องเย็นท่าข้ามชนะบริเวณชลบุรีไป สามต่อหนึ่ง เลกสอง บริเวณชลบุรีแพ้ห้องเย็นท่าข้ามไป ศูนย์ต่อสอง โดยโปรแกรมนัดที่สอง ฟุตซอลไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ มีแข่งขัน เจ็ด คู่นะฮะ ในวันพุธนี้เริ่มที่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เกษมบัณฑิต เอฟ ซี พบสุราษฎร์ธานีที่ยิมเนเซียมชั้น สิบสอง ม.เกษมบัณฑิตร่มเกล้า สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ห้องเย็นท่าข้ามพบบริเวณชลบุรี ที่ห้องเย็นท่าข้ามสนามชัย จังหวัดสมุทรสาคร ช่องทีสปอร์ตเจ็ดถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกาฟุตซอลไทยอาร์มี่ พบจีเททรัชของนครราชสีมา ที่อาคารสุรสิงหนาถกองพลที่ เก้า นะฮะ จังหวัดกาญจนบุรี เวลา สิบแปดนาฬิการาชนาวีพบแบงคอก บี ที เอส ที่ภูติอนันต์บางนา เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที แบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดพบกับหน้าของ นนทบุรีที่สนามอาคารกีฬาในร่ม เอ็น ที สำนักงานใหญ่แจ้งวัฒนะ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ธรรมศาสตร์สแตเรียนพบราชภัฏเพชรบุรีที่ยิมเนเซียม หก ม.ธรรมศาสตร์รังสิต และก็เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา การท่าเรือ เอ เอส เอ็ม พบ วาย เอฟ เอ ศรีราชาที่โกดังสเตเดียม ซึ่งทุกคู่นั้นบอกได้เลยนะฮะ ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Facebook และก็ YouTube Futsal Thailand Futsal Thailand รวมไปถึงแอปพลิเคชัน T-Sport เจ็ด ที่เรียกว่าได้รับชมแบบสุดๆในทุกๆคู่ ทุกๆนาทีที่มีประตูในครั้งนี้กันด้วยนะ โอ้ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์กันได้นะฮะ โต๊ะเล็กนะผมเริ่มกันแล้ว ตัวเล็กฟุตซอลไทยลีก งานนี้มันอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ